โอ้ยจังแม่นตายยากน้อยงา เว้าพื้นเมื่อกี้นี่ก็มาพอดี
เฒ่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
ชนแก้วดื่ม
เฒ่าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่
ข้อยก็เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์เบิ่งข่าวแต่ละเฒ่าเอ้ย
ไปซื้อโจ๊กให้ข่อยแหน่เป็นหยัง
เจ้าเมื่อกี้ตอนไหน
กินมื้ออื่นเช้าแหม
เจ้าคือบ่ซื้อตอนเช้า
โอ้ยข่อยขี้คร้านตื่น ไปซื้อมาโลดมื้ออื่นเช้าข่อยสิอุ่นกินเอาดอก
ไปซื้อร้านไหนล่ะ
นี่ร้านแม่ใหญ่เล็กนี่แหม
เออเออเออแต่อยู่เฮือนเด้อให้ไปซื้อมาให้เด้อ
เอานี่ฟ้าวๆมาเด้อ
จ้า
สันไป
เราขาวเราขาวครับเราขาว โอ้ยกินจังซี่ละคิดฮอดไอ้งานี่เนาะ
แม่นแม่น คารามากินน้ำนี่คือสิม่วนเนาะ
ตอนนี้ว่ามันเมียเราใส่ซักผ้าแล้ว คนหยาดเมียเป็นซี่ล่ะ
โอ้ยเบียร์เบิดเลยตัวนี้
เบิดกระซังที่ล่ะ
พ่อค้าเบียร์สองขวด โอ้ยจังแม่นตายยากน้อยงา เว้าพื้นเมื่อกี้นี่ก็มาพอดี
มามาครับมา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 น้ำกันก่อนนี่
สิไปซื้อโจ๊กให้เมียก่อน
โอ้ยร้านค้าเขาบ่ปิดง่ายดอกมามามาน้ำก่อน
เอาโลดโลดโลด
มามามาก่อนมาก่อนครับมาก่อนจังหน่อยเนี่ยจะเอาไหนเนี่ย
โอ้ยเนาะ
มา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 จะเป๊กเนี่ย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 เอาจวดจวดเล้าเหล็กเล้าเหล็กก็ได้หรือเสียวนี่ก็ได้อ่อนๆครับครับผมครับครับ
โอ้ย ไปจะแก้วเดียวเด้อ โอ้ยมันเมียนหมดเลยนี่
อืมนะหรือคือหรือเสียวอันนี้
โหตัวนี้ละ
เอานั่ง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 ครับนั่งนั่งนั่ง
อืม
ชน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 
หามาเบิ่งจักหน่อยเบิ่งนี่
เออ
แน่นอนเลยอ่ะเนี่ย
รสชาติคือเก่า กินยังไงกันมันโล่งท้องดีนะวันนี้เมียอยากกินโจ๊กเลยออกมาซื้อโจ๊กให้เมียเอามาจักอีกจักโจ๊กเบิ่ง
เจ๊เขาน้ำเพิ่นไหม
มาชนมาชนมา เขาท่าไว้วันนี้บ่ผิดหวัง
ตายยากอยู่ดอกเนาะ
อืม โอ้ ชนแก้วดื่ม หนาจังไรมึงเอ้ยเดี๋ยวส่งเขาท่ามันเลี้ยวหัวไปเบิ่ง
เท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 
โอ้ย ทำไมผมมาซื้อโจ๊กคือบ่ได้พอเนาะ
เอ
โอ
อ้
ยเนาะสัวเทใส่ใส่ใส่เทใส่
โอ้ยเรามันสิบ่ได้ได้ไง
เว้ยมันก็ซื้อไม้ตัวอ้างสิอย่างยังเงินห้องคือเขียดนี่ เฮ้ยสั่งมา
เออ
เจ้าคือว่าสิไปซื้อโจ๊กให้เมียเจ้า
โอ้ยว่าที่หลังเรื่องโจ๊กนั่นไปสั่งมาโหลดสั่งมามามานี่เอานี่ สั่งมา
มีเงินร้อยเดียวนี่นะ
เฮ้ย
เงินสิซื้อโจ๊กเจ้าอยู่ไส
โอ้ยตัวเดียวไปก่อนลืมคนว่าที่หลัง
ซื้ออีหลีบ่นี่
เออซื้อเลยโลดสั่งมาโลด
โอเคตามใจเจ้า พ่อค้าเราขวดหนึ่ง
พวกข่อยไปซื้อโจ๊กหอดใสคือนานมาแท้ มันไปหอดใสวะโทรหามันก่อนนะ
ชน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 
อ่ะซ้อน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 
อ่า
ซ้อนเบียร์ซ้อนเบียร์เออ เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์ไอ้งานโทรศัพท์โทรศัพท์
เฮ้ยโทรมาอย่างเยอะ โอ้ยเมียโทรมา อย่าบอกแห้งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวคุยกับเมียก่อน
ฮัลโหลเฒ่า เจ้าอยู่ไสนี่
โอ้พอดีพ่อมูพอดีเท่าเขาสังสรรค์เล่นนางกับเขา
คอยให้เจ้าไปซื้อโจ๊กได้นี่บ่แม่นให้ไปนั่งกินเหล้าน้ำหมู่ฟ้าวๆมาเด้อมันสิค่ำก่อน
เออจักแป๊บนึงสิไปเท่า
เจ้าหาหยังเฒ่า
หาถุงเมื่อคืนนี้ว่างอยู่นี่
ถุงอีหยัง
เมื่อคืนข่อยเมาแห้งข่อยเลยหักอยู่ถุง
ตู้เย็นมีก็บ่แช่ไว้ให้เนาะคือสิบ่เสียดอกตี้โจ๊กนี่ กินคือแปลกๆว่ะ ซื้อมาจากร้านแม่ใหญ่เล็กบ่วะนี่กินมันคือออกบูดๆขนาดอุ่นแล้วเด้นี่ โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่มถุงหยังเกาะ
ถุงห้าถุงห้า
เอ้ย